ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน เรายังคงอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะ ก็คือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันนะคะ นั่นก็คือผลรวมของแรงเท่ากับมวลคูณความเร่งหรือซิกมา x เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างที่สี่นะคะ จงหาค่าความเร่งการเคลื่อนที่เมื่อ m ใหญ่มากกว่า m เล็กนะคะ กรณีแรกไม่มีแรงเสียดทานค่ะ เรามาดูนะคะ ถ้า m ใหญ่มากกว่า m เล็กนะคะ แล้วเรากำหนดให้ว่าวัตถุเคลื่อนที่อย่างนี้นะคะ ความเร่งอย่างนี้ ความเร่ง A นะคะทำไงคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมก็คือนะคะพิจารณามวลทีละก้อนนะคะ พิจารณามวลทีละก้อนค่ะ อาจารย์ก็เอามวล m ใหญ่ก่อนนะคะ ก็จะมีเชือก แรงตึงในเส้นเชือกคือตัว T ตรงนี้นะคะ แล้ววัตถุก็มีน้ำหนัก W เท่ากับ M ใหญ่คูณ G วัตถุเคลื่อนที่ลงคือ A นะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะ จากรูป W ต้องมากกว่า T นะคะ วัตถุถึงจะเคลื่อนที่ลง ผลรวมของแรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง เพราะฉะนั้น W ลบ T เท่ากับ M ใหญ่คูณ A เพราะเราคิดที่ M ใหญ่ถูกไหมคะ W คือ M ใหญ่คูณ G ลบ T เท่ากับ M ใหญ่คูณ A ให้เป็นสมการที่หนึ่งค่ะอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คิดนะคะรูปที่สองก็คือ M เล็กค่ะ เราก็วาดรูปนะคะออกมา อันนี้มวล M เล็กนะคะ แน่นอนเชือกดึงขึ้นนะคะ อันนี้ทำมุมเซตา เพราะฉะนั้นนะคะ วัตถุบนพื้นโลกก็ต้องมีน้ำหนักกดลง W เท่ากับ M คูณ G นะคะ พอกดลงปุ๊บนะคะ พื้นไม่ยอมจะต้องออกแรงต้านคือแรง M เราต่อหางของแรงออกมา เราพบว่าตรงนี้มีมุมคือมุมเซตานะคะ แล้วไอ้เส้นประสีดำเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ พอเราลากนะคะ W มาตั้งฉากปุ๊บ เราพบว่า อ๋อ จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ W นะคะ แต่อยู่ในด้านของแกน y เพราะมันตั้งฉากกับพื้นเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น W Y เท่ากับ W ด้านนี้ประชิดมุมต้องคูณกับ cos เซตาเห็นไหมคะค่ะเขาเรียกด้านประชิดมุมนะคะ เพราะว่ามุมมันอยู่ตรงนี้มันติดกันติดกับมุมเห็นไหมคะ จากนั้น ลากนะคะลงมาเพราะว่าเวกเตอร์องค์ประกอบต้องตั้งฉากกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ เพราะอยู่ในแนวระดับของพื้นเอียงนะคะ ก็เป็น W sin เซตานะคะ W sin เซตาตอนนี้นะคะโจทย์กำหนดว่าวัตถุเป็นไงคะ เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง A พอเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง A นะคะ เรารู้เลยว่า T ต้องมากกว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ แน่นอนนะคะอ่ะ T ต้องมากกว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ แน่นอน ดังนั้นนะคะจากรูป จากรูปนะคะ ผลรวมของแรงเท่ากับมวลคูณความเร่งนะคะ จากรูปจะเห็นว่า T มากกว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็เลยกลายเป็น T ลบ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ เท่ากับ เอ็ม เอ งั้นเป็น T ลบ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็คือ W sin เซตาเท่ากับ เอ็ม เอ นะคะนั้นเป็น T ลบ W คือ M เล็ก G sin เซตาเท่ากับ M คูณ A นะคะ ให้เป็นสมการที่สองค่ะ ต่อไปมีสองสมการนะคะ เรามาเช็คตัวแปร อันนี้มีตัว t อันนี้มีลบ t ตรงนี้มี a ตรงนี้มี a โอเคละ เราเห็นแล้วว่าอ๋อเราเอาหนึ่งบวกสองนะคะหนึ่งคือ mg ลบ t ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายบวกด้านซ้ายนะคะ t สมการที่สองคือ t ลบ mg sin เซตานะคะ เท่ากับด้านขวาค่ะ m ใหญ่ a บวก m เล็ก a นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดวงเล็บค่ะ mg ลบ t บวก t ลบ mg sin เซตาเท่ากับ ma บวก ma นะคะนั้น t ตัด t หมดไปนะคะ ก็เป็น m ใหญ่ g ลบ m เล็ก g sin เซตา เท่ากับ m ใหญ่บวก m เล็กนี่เหมือนกันค่ะ เอาตัว a มาไว้ตรงนี้นะคะนั้น a จึงเท่ากับ mg ลบ mg sin เซตา หารด้วย m ใหญ่บวก m เล็ก ตอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หาตัว a ได้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาหาค่าตัว t เราจะทำไงคราวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หาตัว t ค่ะ เราก็บอกว่า จาก สมการที่หนึ่งเห็นไหมคะสมการที่หนึ่งมันมีตัว t เป็น m ใหญ่ g ลบ t เท่ากับ m ใหญ่ a เพราะฉะนั้น นะคะ mg ลบ ma จึงเท่ากับ t นักศึกษาทำไงต่อคะ นักศึกษาก็เอา mg ลบ ma ของเราคือ m ใหญ่ g ลบ m เล็ก g sin เซตาหารด้วย m ใหญ่บวก m เล็ก แค่นี้ค่ะ เราก็ได้คำตอบตัว t แล้ว แทนค่า นะคะ ตอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูนะคะ เป็นกรณีที่อะไรคะอาจารย์บอกแล้ว ไม่มีแรงเสียดทานค่ะ ไม่มีแรงเสียดทานค่ะ อันนี้คือ อันที่หนึ่ง นะคะ เราต้องทำตรงนี้ออกมานะคะ นะคะ ต่อมาทำไมคะ พิจารณารูปที่สองค่ะ พิจารณารูปที่สอง อ่า นะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่เท่าไหร่คะ ขั้นตอนที่ สองนะคะ จากนั้นจากรูป รูปที่สองนะคะ เขียนสมการ อ่า อันนี้เป็นขั้นที่ สาม นะคะ เขียนสมการ อันนี้ให้เป็นขั้นที่ สาม นะคะ ขั้นที่สาม จากนั้นขั้นที่ สี่ทำไมคะ ขั้นที่สี่คือ หาตัว A โดยการกำจัด ตัว T นะคะกำจัด T กำจัดตัว T นะคะ โดยเอา หนึ่งบวกกับ สองนะคะ และอันสุดท้ายอันที่ ห้า นะคะ เราก็หาตัวอะไรคะ ตัว t ออกมา โดยการแทนค่าในสมการที่ หนึ่งค่ะ อ่า นะคะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะให้นักศึกษาทำตัวอย่างที่สี่นี่แหละค่ะ อ่า ให้นักศึกษาทำตัวอย่างที่สี่นะคะ แต่ว่าเป็น จาก ตัวอย่าง ที่สี่ ให้ หาค่า A และ T เมื่อ มี แรงเสียดทานนะคะ อ่า นะคะ ลองคิดดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ